สวัสดีครับ พบกับช่างแตนอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ วันก่อนก็ตอก เสาเข็มนะครับ วันนี้ก็ เริ่มเข้าแบบแล้วก็ปลูกเหล็กนะครับ แล้วก็จะเทปูนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือที่จะสร้างบ้านน็อคดาวน์นะครับ ตรงนี้ก็คือเราใส่ไวเม็ด2ชั้นนะครับ อันนี้ชั้นแรกก็คือเราใส่ลูกปูน10 เซนนะครับ แล้วก็ ชั้นที่2ก็ประมาณ7 เซนนะครับ ตรงนี้เราเทปูนความหนามัน20 เซนนะครับ ก็อันนี้คือ พื้นที่มันก็ ถ้าตัวบ้านก็6 เมตร ก็รวมระเบียงด้วยก็7 เมตรนะครับ ด้านล่างก็ แต่จริงๆแล้วก็ตัวบ้านก็6 คูณ 6น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่เป็นพื้นที่เทปูนนี่ก็ประมาณ ด้านหน้านี่ นะครับ ความกว้างก็ประมาณ6 เมตร 60นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็7 เมตร 60นะครับ เราเผื่อถ้า จะขึ้นตัวบ้านแล้วก็ปูนก็จะเรือข้างแล้วก็ประมาณสัก30 เซนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มัดลวดอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วง บ่ายๆหน่อยก็อาจจะเทนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ แล้วก็จะมี หลังโน้นนะครับ หลังโน้นก็เป็นที่อาจจะยายหน่อยนะครับ แต่ละหลังก็ขนาดไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็มีทั้งหมดก็ประมาณ5หลังนะครับ5หลังนี่คือ หลังและสไตล์นะครับ สไตล์ไม่เหมือนกันนะครับ แบบไม่เหมือนกันนะครับ หมายถึงไอ้ตัวบ้านนะครับ แล้วก็ขนาดมันก็ไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แค่เข้าแบบไปรอบๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวต้อง เก็บรายละเอียด แล้วก็ใส่ไวเมใส่อะไรนี่นะครับ เสร็จแล้วถึงจะเทได้นะครับ แต่ไอ้ตรงนี้ไอ้ที่ทุมทรายเนี่ยผมก็ลดน้ำไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็ทรายก็ ชุ่มอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีหลังหนึ่งนะครับ ก็หน้างานตอนนี้หน้างานช่างแตนก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจบ้านนอกดาก็ สอบถามสั่งได้นะครับ ก็ไอเรื่องราคานี้ก็ตกลงกันทางบริษัทนะครับ แต่ช่างแทนไม่รู้นะครับ ช่างแทนคือเป็นช่างนะครับ แค่ หน้าที่ถามอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เวลาทำงานก็ ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ ส่วนซื้อบ้านน็อคดาวน์แต่เราจะเทปูนให้ด้วยไหมก็ เทให้นะครับ แต่เรื่อง ราคานี้ผมไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แค่คุณมีที่ดิน เปล่าๆก็เราก็สร้างให้ได้นะครับ จนจบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ